สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับ วันนี้ผมจะมาทำผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับอ่าเป็นผักอ่าเป็นสูตรอาหารที่มีคนเข้าใจผิดแล้วก็ทำไม่ถูกต้องเยอะมากๆนะครับ ผมเห็นมาหลายคลิปแล้วครับโดยเฉพาะเชฟหนุ่มๆเชฟใหม่ๆนะครับ เขาจะเน้นน้ำมันหอยนะครับถ้าเป็นผักบุ้งไฟแดง ตามตำนานเลยนะครับต้องขาดเต้าเจี้ยวไม่ได้นะครับ น้ำมันหอยไม่ใส่ก็ได้นะครับมันจะมีรุ่นใหม่ๆเท่านั้นที่มาใส่นะครับสำหรับผักบุ้งไฟแดงนะครับนี่คือสูตรจากจีนที่ถูกต้องเลยนะครับ อ่ะ ของผมก็จะมีตามนี้นะครับเต้าเจี้ยวหนึ่งช้อนนะครับน้ำมันหอยครึ่งช้อนนะครับผงชูรสหนึ่งช้อนชานะครับน้ำตาลทรายสองช้อนชานะครับซีอิ๊วดำสามสี่หยดนะครับ อ่าแล้วก็ จะมีซีอิ๊วขาวสำรองไว้นะครับสำหรับการผัดนะครับถ้าผัดแล้วน้ำเยอะ ความเค็มไม่ได้ผมก็จะเติมซีอิ๊วขาวนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับพริกต้องเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่พริกปั่นละเอียดนะครับจะต้องทุบและสับแบบนี้ครับนี่คือผัดผักบุ้งไฟแดงฉบับของจีน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ตั้งน้ำมันให้เดือดนะครับ เวลาเราลงกระทะนะครับจะเอาน้ำลงพร้อมกับผักบุ้งนะครับเพื่อให้เกิดละอองนะครับโดนประกายไฟนะครับจะเกิดไฟแดงครับ การทำผักบุ้งไฟแดงไม่ใช่โชว์เพื่อความเท่นะครับ เราต้องผัดเร็วผัดไฟแรงนะครับเพื่อให้ผักบุ้งกรอบนะครับถ้าผัดไฟอ่อนผัดช้านะครับผักบุ้งของท่านจะเหนียวนะครับ